สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับผม ก็อาตะกี้ดู ยู ซี แอล ของฝั่งยุโรปแล้วก็มาสรุปผลฟุตบอล เอ เอฟซี Champions League Elite Cup ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า นัดที่ ห้า ก่อนนะครับผม ล่าสุดเมื่อวานนี้มีคิกออฟกันอีก สอง คู่นะครับที่เหลือนะครับโยโกฮาม่าเมรินอสเอาชนะโปฮังสตีลเลอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และกวางโจวเอาชนะเชียงเชียงไฮ้เซินหัวไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ นี่คืออัปเดตตารางล่าสุดของถ้วยใหญ่ของอ่าเอเชียนะครับผม ก็เป็นนัดที่ ห้า แล้วก็จวนแล้วละฮะที่เห็นเห็นละว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบ แปด ทีมสาย A แล้วก็ แปด ทีมสาย B นะครับก็ทั้งทั้งสองสายเนี่ยจะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วก็เป็นน็อกเอาท์กันนะครับ กลุ่ม A นะครับ วิลเซลโกเบนะครับนำเป็นที่หนึ่งนะครับมีอยู่ สิบสาม แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด ห้า นัด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับตามด้วยกวางโจวนะครับ แข่ง ห้า ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับมีอยู่ สิบสอง แต้มตามด้วยโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับแข่ง ห้า ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สิบ แต้มคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับแข่ง ห้า ชนะ สาม แพ้ สอง มีอยู่ เก้า แต้มแม่ญี่ปุ่นมาแล้วครับแม่ ก็ มาตรฐานค่อนข้างจะสูงนะครับสโมสรจาก จากชาติญี่ปุ่นนี่ก็ จากอันดับท้ายๆขึ้นมานะครับคาวาซากิฟอนตาเล่กับโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับ ยะโฮนะครับแข่ง ห้า ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สองนะมีอยู่ เจ็ด แต้มเดี๋ยวต้องยะโฮเนี่ยจะต้องไปไปฟัดกันกับทางบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์จะไปเยือนนะครับ ก็คาดว่าหากว่าเก็บแต้มได้เนี่ยแหมจะชิงเข้ารอบกันเลยนะครับเพราะว่าแต้มเท่ากันนะครับเจ็ดแต้มเจ็ดคะแนนเนี่ยมากองกันอยู่ที่ลำดับที่ ห้า ถึงลำดับที่ เก้า นะครับตามตารางเลยนะครับของกลุ่ม A ลำดับที่ หก คือเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับมี เจ็ด แต้มเช่นกันนะครับแข่ง ห้า ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับเท่ากันเป๊ะเลยครับลำดับที่ ห้า ถึงลำดับที่ที่ เก้า นะ แข่ง ห้า ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ Sornthong ไทซานเซี่ยงไฮ้พอร์ตแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเอาตามฟอร์มนะครับบุรีรัมย์มีสิทธิ์มากเลยนะครับเพราะว่านัดหน้าไปเยือนยะโฮเนี่ยหากชนะได้เนี่ยโหไปไป ใกล้ๆคาวาซากิฟอนตาเล่เลยนะครับนะใกล้ๆกันเลยนะครับอืมก็ชิงกันนะครับเอาลำดับที่ หนึ่ง ถึงที่ แปด เข้ารอบ เข้ารอบน็อกเอาท์นะครับรอบ สิบหก ทีมนะครับส่วนลำดับที่ สิบ ถึง สิบสอง มีดังนี้นะครับโปฮังสตีลเลอร์มี หก คะแนนก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับส่วนเซี่ยงไฮ้เอ้ยขออภัยนะครับออกเสียงผิดนิดนึงเซนทรัลโคลสแล้วก็ฮุนดานอุนซานฮุนไดในทีมละหนึ่งแต้มและศูนย์แต้มอุนซานฮุนไดเนี่ยโอ้โหมาน่าผิดหวังมากเลยไม่เอาเลยครับไม่เอาเลยนะครับเนี่ย จากห้านัดทั้งหมดเนี่ยเพิ่งยิงได้หนึ่งประตูนะครับเพิ่งยิงได้หนึ่งประตูแหมเป็นไปได้ ก็ยิงเซี่ยงไฮ้พอร์ตนัดวันที่ยี่สิบหกนะครับ แต่ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับมาดูกลุ่ม B นะครับกลุ่มตะวันออกกลาง หรือกลุ่มตะวันตกนะฮะ ก็อันอายนะครับ แพ้กับ อันอาลีอัสซาอุดีนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับแล้วก็เอสเตคารันเนี่ยเสมอกับปักตะกอยศูนย์ประตูต่อศูนย์อันกาลาฟา แพ้กับอาอานาเซอร์หนึ่งประตูต่อสาม คู่นี้อานาเซอร์เนี่ย โรนัลโดยิงไปสองประตูนะครับในแมตช์นี้เป็นพระเอกเลย อันเลยานะครับเสมอกับ เปอร์เชโปลิสเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและอันซอต้าแพ้กับอันวาร์เป็นหนึ่งประตูต่อสามอันซาร์เสมอกับอันอันฮิลานนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ทำให้ผลตารางคะแนนแหมก็แทบไม่ต้องลุ้นนะครับ อันซาอุดีนะครับนำเป็นที่หนึ่งนะครับแข่งห้าชนะห้ามีสิบห้าแต้มอันฮิลานนะครับสิบสามแต้มนะจากการแข่งขันทั้งหมดห้าชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับตามด้วยอันนัสเซอร์นะครับสิบสามแต้มเท่ากันเลยครับ แข่งห้าชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับมีสิบสามแต้มผลต่างประตูได้เสียก็ต่างกันแค่สามลูกนะครับไม่น่าจะมีปัญหาครับทีมเหล่านี้น่าจะได้เข้ารอบแน่นอนครับอันวาสสิบแต้มนะครับ อันซาร์เก้าแต้มส่วนที่จะต้องลุ้นกันอันดับหกอันดับเจ็ดอันดับแปดนะครับอัน อันเลยานนะครับมีอยู่สี่แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดห้าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะมีอยู่สี่แต้ม เอสเต็กคารันนะครับแข่งห้าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเช่นกันนะครับสี่แต้มเท่ากับ อันกาลาฟาก็เหมือนกันนะครับสี่แต้ม อันดับหกถึง ถึงแปดเนี่ยต้องลุ้นกันลุ้นเหนื่อยน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเปอร์เชโปลิสสามแต้มเนี่ยกับปักตะกอสามแต้มเนี่ยทีมเหล่านี้ยังอยู่ในเส้นทางนะครับแล้วก็อันซอต้าก็ยังอยู่ในเส้นทางรวมถึงอันไอนะครับยังอยู่ในเส้นทางนะครับ ก็ ในแมตช์ที่เหลือเนี่ยโอ้โหฟัดกันมาเลยครับเนี่ยเพราะว่าเอาที่หนึ่งถึงที่แปดเนี่ยครับลำดับที่เก้าถึงสิบสองเนี่ยคะแนนไม่ได้ไม่ได้ทิ้งกันเลยนะครับจากลำดับที่หกถึงที่ที่แปดนะไม่ได้ทิ้งกันเลยนะครับสามแต้มสองแต้มถึงแม้จะหนึ่งแต้มก็ดีนะครับผมนี่คือล่าสุดของตารางคะแนนของ เอ เอฟ ซี Champions League Elite Cup ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นัดที่ห้านะครับผม ไปดู เอ่อ เอ เอฟ ซี Champions League ทู นะครับเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่า ทรูแบงคอกจะแพ้ให้กับแทมพิเนสโรเวอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็ตามนะครับแต่ว่ารับสิบแปดล้านเป็นหน่อๆนะเดี๋ยวแอดมินจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับของของอ่าแชมเปี้ยนลีกทูนะครับก็เดี๋ยวติดตามรับชม นะครับเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวแอดมิน แอดมินทำตารางแล้วก็นำขึ้น YouTube อีกทีหนึ่งนะครับโอ้ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตามทุกๆท่านนะครับก็ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับไปทำบุญส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับไปทำบุญส่วนหนึ่งมีมีโปรแกรมละปีใหม่นี้มีโปรแกรมละที่จะไปทำบุญที่นู้นที่บ้านเกิดแอดนะครับศรีสะเกษนะครับ ก่อนเดี๋ยวจะไปวัดต่างๆนานานะครับก็ไปทำบุญบ้างอะไรประมาณนี้ครับผม เพราะว่าเอาจริงๆปีนี้ร่างกายแอดก็ผ่าตัดผ่าตัดใหญ่มาหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่า โรคภัยก็ไม่ได้หนักหนาหรอกเพราะว่าเส้นเลือดมันรั่วก็ขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพนะครับดูบอลดึกๆเนี่ยนี่นี่แอดก็มานั่งดูบอลดึกๆนี่แหละครับมันก็ ด้วยสภาพอายุก็รักษาสุขภาพกันนะครับผมอ่ะเป็นห่วงทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ